สวัสดีค่ะทุกคน อยู่กับช่อง Beauty ขยี้หวยอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาขยี้กันเลยนะคะ ที่หุ้นสิงคโปร์ไทยเย็นและฮานอยค่ะ วันที่ สิบหก มีนาคม สองห้าหกสี่ กันนะคะ เราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ ที่สิงคโปร์วันนี้ค่ะ สิงคโปร์วันนี้นะคะ ขยี้กันไปเลยค่ะ สามและหกค่ะทุกคนสองตัวเจาะนะคะ เจาะกันไปเลยค่ะ สามศูนย์ค่ะ สามเจ็ด สามแปด หกหนึ่งค่ะ หกเก้า และหกสี่ค่ะ สามตัวเจาะนะคะ เจาะกันไปเลยค่ะ สามห้าหนึ่งค่ะทุกคน และ หกแปดศูนย์ค่ะ มาต่อกันเลยนะคะที่หุ้นไทยเย็นวันนี้ค่ะ หุ้นไทยเย็นวันนี้นะคะ ขยี้กันไปเลยค่ะ หนึ่งและสี่ค่ะทุกคน หนึ่งและสี่นะคะ สองตัวเจาะกันบ้างนะคะ สองตัวเจาะ เจาะกันไปเลยค่ะ หนึ่งห้าค่ะทุกคน หนึ่งหก หนึ่งแปด สี่ศูนย์ค่ะ สี่สอง และสี่เก้าค่ะ สามตัวเจาะนะคะ ไทยเย็นเจาะกันไปเลยค่ะ หนึ่งศูนย์หกค่ะทุกคน และสี่แปดสามค่ะ นี่นะคะ มาต่อกันเลยค่ะที่หุ้นฮานอยค่ะ ฮานอยนะคะ ฮานอยวันนี้ขยี้กันไปเลยค่ะ ศูนย์และสามค่ะ สองตัวเจาะนะคะ ศูนย์หนึ่ง ค่ะทุกคน ศูนย์ห้า ศูนย์เก้า ค่ะ สามหก สามเจ็ด สามแปด ค่ะ สามตัวเจาะกันบ้างนะคะทุกคน ศูนย์ห้าเก้า ค่ะ และ สามห้าหนึ่ง ค่ะ ทุกคนคะ แนวทางที่บิวให้ไปนะคะ บิวจะเอาสองตัวที่ให้ไปวิ่งรูดสิบเก้าประตูบนล่าง แต่หากใครนะคะที่ตามไม่ทัน แอดไลน์มาเลยค่ะที่ แอท บี ดับเบิลยู ที วาย แปดแปดแปด หรือคลิกลิงก์ด้านล่าง บิวให้แนวทางเร็วกว่าในคลิปหลายชั่วโมง ดวงดีรับทรัพย์นะคะทุกคน